กราบสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ eFootball 2025 ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆได้นักเตะตัวไหนกันมาบ้างนะครับผม ไปสุ่มได้ตัวไหนกันบ้างนะครับคอมเมนต์กันได้นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมเป็นนักเตะฟรีนะครับที่ได้มาฟรีๆนะครับแต่ว่า เป็นร่างที่แบบไม่ได้มาเล่นๆนะครับเป็นร่างที่ค่อนข้างมีค่าพลังที่สามารถเอาไปใช้จริงได้ครับใช้งานได้นะครับถือว่าโหดเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ Rodri นะครับร่างนี้เลยนะฮะเป็นร่างแจกฟรีนะครับผมเพียงแค่ล็อกอินเข้ามานะครับก็ได้รับเลยนะครับผมทางด้านของการดีไซน์การ์ดนะครับถือว่าดีไซน์ออกมาได้สวยงามนะครับมีประกายทองระยิบระยับนะครับก็ ตัวนี้นะครับจะมีประกายทองอยู่แค่1การ์ดเท่านั้นนะครับเราสามารถกดใช้งานนะครับการ์ด ไปสุ่มการ์ดได้นะครับอีกในกิจกรรมนะครับอีกหลายตัวนะครับประมาณ 3-4 ตัวถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แต่ว่าการ์ดนี้จะสวยที่สุดครับดูค่าพลังนะครับการป้องกันถือว่าสุดยอดมากนะครับผม91 94 98 97นะครับ สำหรับสายฟรีนะครับที่ยังไม่มีตัวดีๆนะครับสามารถยืนเป็น กลางรับนะครับแล้วก็สามารถเพิ่ม position นะครับไปยืนเป็นแบ็คได้นะครับผมค่าพลังสวยมากนะครับแต่ติดตรงที่ความเร็วอาจจะไม่มากนักนะครับก็อยู่ที่การใช้งานนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มนะครับ position ดูนะครับว่า จะได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวผมอยากจะได้เป็น ตำแหน่งแบ็คแล้วกันนะครับอ่ะลองสุ่มดูนะครับเพื่อนๆก็จนกว่าจะได้ครับบึ๊บ ยังไม่มาครับ บึ๊บ ยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวลองดูครับอีกสักนิดผมขอเป็นแบ็คนะ อ้าว ยังไม่มาครับ มายังครับ ยังไม่มา อีกทีนึง เอาครับเราได้ตำแหน่งมาแล้วครับ เอาละเดี๋ยวเราลองมาใส่ดูนะครับ นี่สามารถยืนแบ็กได้นะครับค่าพลังสวยๆเลยนะครับ100เต็มเลยฮะ แล้วก็ค่าพลังก็การป้องกันนะฮะประมาณนี้ครับ ถือว่า สูงมากครับการป้องกันนะครับเดี๋ยวลองเทียบกับแบ็กที่มีอยู่นะครับ นี่ฮะก็ถือว่าไม่ต่างกันมากนะครับ สามารถยืนแบ็กได้สบายนะครับตัวนี้นะครับเป็นสไตล์ Anchorman ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองเทียบกับตัวนี้ดูนะฮะ เป็นสไตล์บิวอัพนี่ฮะ เพอๆค่าพลังจะสูงกว่าด้วยซ้ำนะครับผมนี่ครับ Rodri ร่างฟรีร่างนี้นะครับไม่ได้มา เล่นๆนะคือแบบใช้งานได้เลยนะครับผมเหมาะกับสายฟรีแล้วก็ใครที่มี ID อยู่แล้วนะครับยังขาดแบ็คขาด กลางรับที่ค่าพลังสวยๆนะครับก็ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสามารถใช้งานจริงได้นะครับใครที่ World Player นะครับยังสุ่มไม่ได้นะครับกับร่างนี้ครับอันนี้ร่าง สุ่มนะฮะ ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเรามีร่างแจกฟรีนะให้มาลองเล่นกันด้วยนะครับถือว่าเป็นการ เหมือนพี่โคจะให้รางวัลปลอบใจมานะครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณด้วยนะครับที่รับชมคลิปนะฮะเดี๋ยว เราไปเจอกันคลิปหน้าเลยกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามช่องนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะฮะในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ